ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ຝາກເງິນໃຫ້ຫຼານຊ່ວຍ ອັນໃຫ້ຫຼານໃຊ້
ຝາກເງິນມາໃຫ້ຫຼານໃຊ້
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ
ຢູ່ດີ
ໃຫ້ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ
ຕະຫຼອດປອດໄພ
ຕະຫຼອດປອດໄພ
ຫາຍເຈັບຫາຍຈົນ
ຫາຍເຈັບຫາຍຈົນ
ຫາຍພະຍາດໂລຄາ
ຫາຍພະຍາດໂລຄາ
ໂດยເນາະ ສາທຸ
ໂດຍ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປ້າລຸງ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນຈ້າ. ມື້ນີ້ສາວກຶ້ມກະເດີນທາງມາກັບນ້ອງອ້ອມເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ພໍດີໄດ້ຮັບເງິນຈາກຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທາງເປັນທางພໍ່ຮັກທາງນ້ອງອ້ອມ ຄຸນພໍ່ນ້ອງອ້ອມ ທ່ານພຸດທະບູຊາເນາະ ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເງິນນ້ອງອ້ອມມາມອບໃຫ້ນ້ອງໄອເດຍ ນ້ອງນາເດຍເນາະ ວ່າຜິດເນາະ. ກະຂໍຂອບໃຈທາງເພິ່ນເນາະ ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເປັນສະພານບຸນ ແລ້ວກະຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນນ້ອງອ້ອມເນາະ. ໂດຍ ທີ່ໃຫ້ນ້ອງອ້ອມເປັນສະພານບຸນ ແລ້ວກະຮັກນ້ອງອ້ອມຄືຈັ່ງລູກຜູ້ໜຶ່ງ. ແຕ່ມື້ນີ້ສາວກຶ້ມເຫັນແຕ່ນ້ອງນາເດຍເນາະ ໃນຄລິບ ເປັນຄົນທີ່ໜ້າຮັກສຸດພີ່ນ້ອງ. ດຽວສາວກຶ້ມຈະພານ້ອງອ້ອມໄປຫາເພິ່ນ ໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນ ວ່າເປັນແນວໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ໄປກັນເລີຍນ້ອງອ້ອມ.
ໂດຍ.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີນ້ອງນາເດຍບໍ່ເລີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່ເຖົ້າ. ໂອ້ ນ້ອງອ້ອມໄປນັ່ງໃກ້ນ້ອງນາເດຍໄວ້ລູກ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເດີ ສຽບໄມລະ. ອ້ອມນັ່ງແລ້ວລູກ.
ນັ່ງ.
ປ້າ ນ້ອງນາເດຍມາຫານ້ອງອ້ອມ. ປ້າ ນ້ອງອ້ອມມານາເດຍ ເປັນໄດ້ນ້ອງນາເດຍ ສະບາຍດີບໍ່?
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ລູກ?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າກັບ
ຊີ້ນ.
ຊີ້ນ.
ໂອ້ ຢູ່ສອງຄົນກັບພໍ່ເຖົ້າພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາກໍມາຄັ້ງແລກ ສາວກຶ້ມບໍ່ເຄີຍມາ ເຫັນແຕ່ໃນຄລິບເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເປັນພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ ເປັນພໍ່ເຖົ້າ.
ນ້ອງນາເດຍອາຍຸຈັກປີແລ້ວລູກ?
7.
7 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຫາກະຖ່າຍແຂ້ວ.
ຫາກະຖ່າຍແຂ້ວ.
ໂດຍ.
ອາໄສຢູ່ກັບພໍ່ເຖົ້າສອງຄົນບໍ່?
ໂດຍ.
ພໍ່ເພິ່ນໄປໃສເນາະ?
ພໍ່ເພິ່ນໄປໄທ.
ພໍ່ເพิ่นໄປຫາເງິນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ຫາເງິນ.
ນ້ອງນາເດຍນີ້ ຄືໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າແມ່ເພິ່ນລະເລີກກັບພໍ່ແລ້ວ ເພິ່ນໄປແຕ່ງງານໃໝ່ບໍ່ລູກ?
ບອກແລ້ວ.
ເປັນໃດລູກ? ເວົ້າສູ່ເອື້ອຍຟັງເດີ.
ເອົາເວົ້າດູ ເວົ້າສູ່ເພິ່ນ.
ແມ່ເພິ່ນ ພໍ່ບໍ່ຢາກປະແມ່ ແມ່ກໍຢາກປະພໍ່.
ໂອ້ ກໍເລີຍແຍກກັນ.
ໂດຍ.
ກີ້ນີ້ສາວກຶ້ມເຫັນນ້ອງນາເດຍຂີ່ລົດຖີບມາແຕ່ຫຼິ້ນບໍ່ ຕ້ອງແຕ່ງ ຕ້ອງແຕ່ງ ເຫັນກັບນ້ອງອ້ອມກີ້ນີ້ເດ້ໆ ວ່ານ້ອງນາເດຍ ວ່າແມ່ນນ້ອງອ້ອມ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ສາວກຶ້ມກັບນ້ອງອ້ອມໄປຫາ ຖາມຫາເຮືອນເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ພາກເບື້ອງພຸ້ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ຈັກເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍອອກໄປຖາມໃໝ່ ຖາມສາມຫຼັງເຮືອນຈັ່ງໄດ້ເຫັນ ເພິ່ນກໍໃຫ້ແນະນຳມາທາງນີ້.
เห็นเจ้าขี่รถถีบไปหลิดแม่นบ่
โดย
โอ้น้องนาเดียตัวจริงเพิ่นหน้าหักอันนี้พี่น้อยหน้าหักกว่าในคลิปอีกโอ้สุดอันนี้บ่เตียงซื้อมาให้บ่
โดย
โอ้งามเลยบ่เตียงเพิ่นก็ใจดีเลยเนาะเพิ่นเนาะเอ็นดูหักเนาะน้องไอเดียด้วยนี่นาเดียเนาะลืมไปแต่ว่าผิดตลอด
ไอ บ่ไอเดีย
ไอเดียบ่น้องไอเดียเนาะขอโทษสะกึมบ่ผิดน้องไอเดีย
ไอเดีย
เจ้าคือจักอยู่บ่เนาะอันน้องอ้อมนี่เบิ่งอยู่บ่คลิปน่ะ บ่คือบ่ได้เบิ่ง
บ่มีเท่า
โอ้เพิ่นบ่มีโทรศัพท์บ่ น้องไอเดียอันเรียนอยู่ห้องใดลูก
ห้องป.1
ป.1
โดย
อ่านได้เขียนออกอยู่บ่
เขียนออกเลย อ่านเอาบ่ได้
โอ้หันยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
โดย
น้องอ้อมนี่เพิ่นก็เข้าโรงเรียนแต่เพิ่นออกแล้วเพิ่นก็เป็นเด็กขยันนี่พุ่นนี่นะเบิ่งนู่นน่ะหน้าตาเพิ่นนั่นก็งาม <laughs> งามคนละแบบเนาะ น้องอ้อมซื้อสิได้มาหาน้องนาเดียนี่น้องไอเดียนี่ดีใจบ่ สิได้มาซอยเหลือเนาะมอบเงินแบ่งปันให้น้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็เป็นเด็กกตัญญูน้องอ้อมก็ได้เนาะซอกึมก็ได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้เพิ่นมามอบเงินค่าขนมให้น้องนาเดีย
เออ
มื้อนี้เนาะแต่ว่าซอกึมก็ยังเห็นแต่เพิ่นในคลิปผ่านๆเนาะก็บ่ได้ยังบ่ได้เข้าใจปานใดน้องนาเดีย
ไอเดีย
<laughs> เขาเลยสกึมมาเลยจื่อพี่น้องน้องไอเดีย น้องไอเดีย เจ้าวัน เจ้าตอนนี้หันถ้าสมมุติมีผู้ใหญ่เบิ่งอยู่ตอนนี้เออเจ้าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
อยากได้อยู่บ่ลูก
อยากได้
ได้โทรศัพท์หันได้
โดย
โอ้เจ้าคือให้เจ้าหนึ่งเข่าก็เป็นบ่
เป็น
อ๋อสมเก่งแต่ลุง
เฮียนเฮ็ด
เฮียนเฮ็ดบ่
เฮียนเฮ็ดอยู่นำพ่อใหญ่แหละบ่มีไผเฮ็ดเด้
มีแต่เพิ่นเบิดบ่เฮ็ดหรือจังใด
ก็บางเฮ็ดบางส่วนลางเทื่อพ่อใหญ่ลางเทื่อก็เพิ่น
โอ้พ่อเฒ่าอายุจักปีเนาะขอโทษ
60
60บ่สุขภาพแข็งแรงบ่เลยบ่
มันก็แข็งแรงมันภายเจ็บนั่นลูกคันบ่เจ็บนี่พอเฮ็ดอยู่ เฮ็ดการเฮ็ดงานได้อยู่เฮ็ดเวียกได้
เฮ็ดงานหยังคุมื้อนี้พ่อเฒ่า
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วมันตาเนี่ยมันบ่เห็นเนี่ยมันแบบมัวเจ็บ
มัวเบิดสองขาข้างเลยบ่
โดย
อ๋อ
มันเจ็บเด้จ้ะถ้ามันเจ็บแล้วมันก็มัว ถ้าบ่เจ็บนี่ก็ สบายอยู่อยู่สบายอยู่แต่ว่าก็บ่คักบ่แน่ปานใดนะเห็นก็ได้ เห็นก็แบบมัวๆพางๆนี่แหละ
โดย แต่รู้น้องนาเดียน้องไอเดียจะเห็นหยังลูก ไอเดียเลยนาเดียก่อนลืมเลยบัด
ไอเดีย
น้องไอเดียจะเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อซอยพ่อเฒ่า
ล้างถ้วยแล้วก็นึ่งข้าวให้น้ำเข้าตู้ปัดเฮือน
อ๋อเป็นเบิดเลย
โดย
ซักเสื้อผ้า
โอ้ซักเสื้อผ้าก็เป็นอีก
โดย
ซักกับพ่อเฒ่า เฮียนพ่อเฒ่าเฮียนให้
พ่อเฒ่าก็จบเลยเนาะ
โดย
ก็ดีคือกันฝึกให้น้องเอาตัวเองรอดถ้าน้องไปอยู่ไสน้องก็บ่ตายเนาะ
นี่แหละ ขนมอันชบขนมขนมปัด ปัดขี้หยอกขี้เหงื่อ ฝึกให้หลานเฮ็ดให้หลานฮู้ให้หลานฉลาด
โดย
มีความรู้สึกว่า เฮ็ดอะไรแน่
โดย
ความสะอาดทำในใด
โดย
แขกคนเข้ามาเฮาก็บ่อายเอ้ยเฮ็ดว่า
โดย โดยแต่บอกคือกับน้องอ้อมกันประเภทว่าทุกอย่างจะผู้ใหญ่ใจดีเห็นเพิ่นดูเพิ่นขยันกับมาซอยเหลือเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง
เนาะ เนาะ เนาะ
หลายๆทุกภาคส่วน
น่ะเบิ่ง
ก็เลยพาน้องอ้อมมาหลินกับน้องนาเดียมื้อนี้
น่ะเบิ่งเบิ่งดูเอื้อยเห็นบ่
น้องไอเดีย แม่นเบิ่งดูอันนี้เฮ็ดเฮือนก็เป็นก่อสร้างเป็นได้น้องนาเดียนี่ค่ะเฮ็ดเฮือนเป็นบ้านน้องอ้อม
อืม น่ะ
พาน้องอ้อมมาหามามอบเงินเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอยากเข้ามาซอยเหลือเพิ่นเนาะหลายๆภาคส่วนเนาะ
น่ะ
ก็ขอบใจทางบ่อเตียงเมื่อพี่เพิ่นแนะนำมาก็เห็นเพิ่นอยู่ช่องบ่อเตียงหั่นแหละแต่กับ
อืม โดย
เห็น FC บ่อเตียงบอกว่าไปหาน้องแน่
โดย
ลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นแล้วอยากซอยเหลือน้อง
โดย
หลายๆทางก็เลยสิได้แบบซอยกันเนาะ
โดย
ตอนนี้พ่อเฒ่าอยู่กับน้องสองคนบ่
โดย
โดย
อยู่สองคนนอนสองคนกินสองคนนี่แหละ
โอ้
อยู่ไปนี่แหละอยู่
แม่ก็พ่อป้ากันโดนหรือบ่ลูก
โดย
ป้ากันถึงแหละ
3 เดือน
3 เดือน
โอ้เป็นหยังเจ้าคือบ่ไปอยู่นำแม่เจ้า
บ่
เป็นหยังลูก
แม่มักตี
แม่มักตีเจ้า
โดยแม่หาผัวใหม่แล้วอยากไป
โอ้เพิ่นเอาผัวใหม่แล้วบ่อยากไป
โดย
เพิ่นอยู่ไสตอนนี้ลูก
อยู่สวรรค์
เอาเพิ่นบ่ไปทำงานเมืองไทยบ่ลูก
บ่
โอ้เพิ่นอยู่สวรรค์นี่
โดย
เจ้ามีเอิ้นมีน้องจักคนลูก
บ่มี
มีลูกผู้เดียว
โดย
โอ้พ่อเจ้าเพิ่นไปทำงานบ่
โดย
เพิ่นผ่านเงินมาให้เจ้าอยู่บ่
บ่
บ่ได้เงินบ่ลุง เป็นหยังคือบ่ได้เงิน
จักแล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้พักยังบ่คุ้ม
ไปโดนหรือบ่
2-3 เดือนนี่แหละ
โอ
ยังบ่คุ้มอ้ยู่คุ้มกินก็
หากเพิ่นเลิกกันกับเมียเพิ่นนี่โดนแล้วบ่
3 เดือน
โอ้หากก็เลิกกันนี่เนาะ
โดย
มาปาให้พ่อเฒ่าเลี้ยงมันซะเนาะ
ปะเท่าเลี้ยงเอ้ยเลี้ยงแต่ตีแดงพุ่นนะ เลี้ยงแต่ยังเด็กๆน้อยๆพุ่นนะ
โดย
เลี้ยง
อันนี้เฮือนบ่ได้จังได๋คืออยู่ตูบอยู่กระท่อมตัวนี้เนาะเขาถาม
เนาะ มันอยู่กระต๊อบนั่นแหละมันบ่มีเฮือนเลยค่ะเฮือนอันนี้ก็ปวกกินหมดแล้ว
เรื่องพี่น้องแล้วจะเกิมสิ ถ่ายเฮือนเพิ่นเบิ่งอันนี้เฮือนเพิ่นที่เป็นหนังเนาะที่น้องนาเดียหนังอยู่เป็น
เนาะ กระต๊อบอันนี้แหละเฮือนอยู่
กระต๊อบอันนี้น้องก็อันตรายเยอะน้องอย่างมันเสี่ยงตำตีนน้องในเวลาน้องนั่งเนาะก็อันตรายอยู่
นอนไปอยู่ไป
อ๋ออันนี้เฮือนเพิ่นก็เป็นบริเวณเฮือนเพิ่นเนาะนี่ เฮือน
เฮือนเก่าแก่แล้วลุกหมดแล้ว
ป้าน้องนาเดียพาเซากึ่มขึ้นไปเบิ่งเฮือนดูลูกป่ะป้าน้องอ้อมไปขึ้นไปเบิ่งเฮือน
อ่ะไป ไปน้องอ้อม
ให้ผู้ใหญ่เห็นว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือ
ไปไปลูกไป
อยากสร้างให้เพิ่นเนาะเขาก็บ่ฮู้แต่แล้วแต่เขาก็พามาเบิ่งตามผู้ใหญ่บอก นี่เฮือนเพิ่นกัน อันนี้เสานี่เป็นเฮือนน้องนาเดียบ่
โดย
โดย
โอ้เนาะพี่น้องเสาที่ยังเฮ็ดแล้วแต่ยังบ่แล้วเลยเนาะ
หมดแล้วแล้วเขาปะกันเลย
โอ้ลูกเฮ็ดไปไว้แล้วบ่แล้วบ่ ลูกไปเฮ็ดแล้วมันพี่น้องเฮือนน้องนาเดีย
มีเงิน
คืออะไรล่ะ
ไป
โอ้เดี๋ยวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้เป็นเพิ่นแอ้มก็มีฟ้ามีอิหยังมีผ้าห่ม ปกไว้เนาะอาทิตย์ ที่ลูกเพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดแหละลูกเพิ่นปะกันก็เลยได้โจะไว้เพิ่นว่าก็คือสิบ่แล้วเพิ่นว่าเพราะว่าเฮือนเพิ่น เฮ็ดได้ส่ำนั้นโอ้
แล้วแล้วปะเลยแล้ว
สาวกึ่มพากันมาเบิ่งกันน้องนาเดียคือว่าน้องอ้อม ก็ เวลาอีหลาเนี่ยเวลาเจะหนึ่งข่าวอยู่หันบ่
บ่อยู่ตาราง
อยู่ตาราง
โดย
หนึ่งข่าวปัดเฮือนล้างถ้วย
โดย
เบิ่งพาเอ่ยไปเบิ่งดู พาแม่เบิ่งดู โอ้พี่น้องนี่บ่ล้างถ้วยอยู่นี่บ่
มีบ่อนค่ะ
พุ่นบ่อนพุ่น
โดย
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับลาบซีด
โอ้ลาบซีนเอาเวลาน้องนาเดียตักน้ำขึ้นมาน้องนาเดียตักจังได๋บ่พะยะย่างไปเบิ่งดูลูก
บ่ได้ตักอันนี้ตักเอาอยู่ตารางบ่มีน้ำ
ตักตารางขึ้นมาบ่ลูก
โดย
โอ้พี่น้องค่ะเพื่อนเพิ่นที่ว่า ลูกเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ปะกันแม่น้องนาเดียกับพ่อน้องนาเดียปะกันเลย ก็เพื่อนก็เลยได้สำนีพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องเก่าเพิ่นปะ นั่งนี่ก็ได้ลูกน้องนาเดียเจ้านั่งนี่ก็ได้อะน้องออมนั่งนี่ก็น้องนาเดียนี่ ว้าพี่น้องสภาพการเป็นอยู่ก็ประมาณนี้แหละ น้องออมย่างใกล้ๆแล้วลูก กี้น้องนาเดียมาตะลิดบ่
โดย
มาตะลิด กินข้าวแล้วบ่เจ้าน้อง
กินแล้ว
ข้าวเที่ยงแล้ว
ยัง
ยังบ่ได้กิน
โดย
ดีใจบ่มีเอื้อยออมมาหามื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเลยเป็นไอดอลกันเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเดี๋ยวสิพามาหลิ้นดู น้องไอเดียก็ต้องเป็นคนเด็กดีดีแล้วที่น้องไอเดีย ล้างถ้วยล้างบ่วงซอยพ่อเฒ่าเบิ่งพ่อเฒ่าเด้อ
โดย
เฮาก็ใหญ่มาเฮาก็สิได้แบบมีผู้ใหญ่ฮักหลายๆคือน้องออมออมแล้วก็ขยัน
โดย
โอ้เป็นแต่อีดูเลยเซากึ่มก็บ่มีลูกสาวเด้
โดย
โดย น้องออมมีอยากถามน้องไอเดียอยู่บ่นี่น้องนาเดียอยู่บ่นี่ฮะ
อยากบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นเป็นเด็กดี อยู่นำปู่นำย่าเด้อ
โดย
เฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เพิ่นล้างถ้วยให้เพิ่นเด้อ
โดย
จักหน่อยเพิ่นเฒ่าไปบ่มีไผเฮ็ดให้เพิ่นได้
โดย
เจ้าต้องเฮ็ดช่วยเพิ่นเด้อ
โดย
นี่บ่เคยอ้อมเนี่ยไผก็ฮักคันเฮาเฮ็ดดีทำดีไผก็ฮักไผก็มาหา ต่อไปน้องอยากได้มือถือก็มีคนซื้อให้ แต่ว่าเฮาก็ต้องเป็นเด็กดีเด็กขยันนะลูกเนาะ
โดย
น้องนาเดียนอยู่แบบนี้ก็บ่เฒ่าคุ้มมือคุ้มมือเลยบ่
โดย
เห็นแต่บ่เตียงมาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะเพิ่นก็ไปตักอีต้นทงสาอยู่เนาะเพิ่นก็ได้ เห็นว่าเพิ่นจะไปซอยเรือจะไปเฮ็ดเป็นสายบุญบ่เพิ่นว่านะเจ้าน่ะ
โดย
โธ่ บ่มีมือถือคือหัวได้ไปเป็นสายบุญ
ซื้อเอา
ฮะ
ซื้อเอา
ซื้อหยัง
ซื้อคือเจ้า
ซื้อคือเอื้อยนี่
โดย
โอ้จื้อได้ซื้อเซากึ่มได้เด้อ
โดย
เซากึ่มใจสว่างจื้อหน้าไว้เด้อ
โดย
มื้อไหนซื้อขนมมาฝากอยากกินหยังเป็นพิเศษบ่
อยากกินข้าวจี่ปันเต
ข้าวจี่ปาเต ข้าวจี่ปาเตเอามักคือไอ้อ้อมเลยน้องอ้อมมักข้าวจี่ปาเตบ่
โดย
มักกินข้าวจี่ปาเต บ่มักบ่โดนัทพิซซ่าแซนด์วิช
มัก
มัก
โดย
เจ้าเคยกินบ่พิซซ่า
บ่เคย
แซนด์วิชเด้
บ่เคย
บ่เคยกินแซนด์วิชอีก
โดย
อยากกินบ่
อยากกิน
โอ้ยอยากกินมื้อหน้าสาวกึมซื้อมาต้อนเด้อ
โดย
สาวกึมใจสว่างเด้อเจซื้อไว้เด้อ
โดย
ฮักเบิดสองเนาะพี่น้องก็เป็นตาฮักตาเอ็นดูเด้อเพราะว่า ผู้ใหญ่ใจดีก็เห็นในคลิปเนาะเป็นตาอีตนเพิ่นก็เว้าจักความเบิดเด็กน้อยฮู้เบิดพ่อแม่ป้ากัน ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄຫ້ຄິດຮອດແມ່ບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຄິດຮອດ?
ບໍ່ຢາກຄິດຮອດ.
ເປັນຫຍັງລູກ?
ບໍ່ຈັກ.
ສະແດງວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຄີຍຢູ່ນຳເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ຢູ່ແຕ່ນຳປູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດພໍ່ຈະໄດ້ໂທມາຫາເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີໂທລະສັບໂທ.
ພໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາຈັກເທື່ອ?
ໂດຍ.
ຢູ່ແຕ່ນຳພໍ່ເຖົ້ານີ້?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຍແລ້ວເນາະ ກໍອີ່ຕົນເພິ່ນຢູ່ ເຫັນແລ້ວກໍ
ບັດຍາມຝົນຕົກມັນບໍ່ຮົ່ວບໍ່ເຮືອນເຈົ້າ?
ເຮືອນນີ້ຫວາ?
ໂດຍ.
ບໍ່ຮົ່ວ. ມີແຕ່ມັນພະເຂົ້າທາງນັ້ນກັບພະເຂົ້າທາງນັ້ນ.
ພະເຂົ້າເພິ່ນ ມີແຕ່ມັນພະເຂົ້າເພິ່ນ ຍາມຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ຮົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ມັນພະເຂົ້າຫັ້ນເດ້ ມີແຕ່ມັນພະ
ຄືວ່າແນມເຫັນມັນ
ແມ່ນ
ປ່ອງ ແຕ່ມັນບໍ່ຮົ່ວເນາະ.
ມັນເປັນຮູເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ຮູສັງກະສີ ຮູປຶ້ງໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງເປັນພິເສດບໍ່? ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິ່ງຢູ່ນີ້ ຈະໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຫຼືອຫຍັງ?
ຢາກໃຫ້ເຮັດເຮືອນ.
ເຮັດເຮືອນ?
ໂດຍ.
ຈະເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າເນາະ?
ໂດຍ.
ຄືໄດ້ຍິນວ່າທາງພາກສ່ວນອື່ນເພິ່ນມາຊ່ອຍເຈົ້າແລ້ວບໍ່? ເຮັດແນວອື່ນ.
ຊ່ອຍແລ້ວ.
ຊ່ອຍຫຍັງແດ່ຮະ?
ຊ່ອຍຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ.
ຫຼາຍຢ່າງເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ນ້ອງໄອເດຍດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ສາວກຶມຖາມແດ່ ໃຜເປັນຄົນຕັ້ງຊື່ໃຫ້ເຈົ້າຊື່ໄອເດຍ?
ແມ່.
ໄອເດຍຫຼືນາເດຍເກາະ?
ໄອເດຍ.
ໄອເດຍ. <laughs> ນ້ອງອ້ອມ ສາວກຶມກໍເລີ່ມຂີ້ຫຼົງຂີ້ລືມ ເປັນຄົນເຖົ້າແລ້ວ ບໍ່ຈື່ເຂົາຊື່ນ້ອງໄອເດຍ. ໄອເດຍ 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 ຈື່ກ່ອນເດີ ໄອເດຍ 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 ກູດໄອເດຍ ຊິວ່າ <laughs> ເນາະ ນ້ອງອ້ອມ ນ້ອງອ້ອມເອີຍ ສາວກຶມມັກລືມມັກຫຼົງເນາະ ນ້ອງໄອເດຍເນາະ. ມື້ໜ້າເດີ ສາວກຶມໄປຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນເດີ.
ໂດຍ.
ໄປຫຼິ້ນແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນ ເຫັນເວົ້ານຳບໍ່ຕຽງເກັ່ງໆ ເຈົ້ານະ FC ຮັກເຈົ້າເດ້ນີ້ ໜ້າຮັກນ້ອງໄອເດຍ ຫາວ່າເປັນວ່າ ເຮັດວຽກກໍເກັ່ງວ່າບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮັດເປັນເບິດບໍ່?
ເຮັດເປັນເບິດ.
ປັດເຮືອນໄດ້ເປັນບໍ່?
ເປັນ.
ປັດເຮືອນໄດ້?
ເປັນ.
ໂອ້ ປັດເຮືອນລ້າງຖ້ວຍເນາະ. ໂອ້ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນລ້າງ
ສະບາຍດີພຸ້ນນະ
ປັດເຮືອນລ້າງຖ້ວຍ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ນ້ອງໄອເດຍກະເປັນຄົນດຸໝັ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ປັດເຮືອນປັດຊານກະເປັນເບິດ. ເຈົ້າປັດໃຫ້ສາວກຶມເບິ່ງໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ປັດໄດ້.
ປັດເບິ່ງດູ ຈັກວ່າຕົວະບໍ່ຈັກ ຈັກວ່າຕົວະ.
ໄປປັດໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງນະລູກ.
ເບິ່ງດູນ້ອງອ້ອມເນາະ ເບິ່ງນ້ອງໄອເດຍ ຢາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ ຢາກໃຫ້ FC ເຫັນເນາະ ນ້ອງໄອເດຍເພິ່ນປັດເຮືອນເປັນແທ້ບໍ່? ໂອ້ ພຸ້ນ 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 ພີ່ນ້ອງ
ປັດອອກດີໆລູກ ອອກໄປພຸ້ນ ຢ່າປັດມາທາງພີ້ ປັດໄປພຸ້ນລູກເອີ.
ບໍ່ ປັດຖືກນີ້ແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ເພາະຄັນໄດນ້ອງໄອເດຍຕ້ອງປັດອອກລົງຄັນໄດເນາະ ເຈົ້ານັ່ງຕັນຢູ່ນີ້. ໂດຍ ຍັງອອກເດີ ລົງໄປອອກມາເສຍ ນ້ອງໄອເດຍປັດເຮືອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍລູກ.
ພີ່ນ້ອງ ອ້ອມດູ ນ້ອງໄອເດຍປັດເຮືອນເປັນບໍ່ ນ້ອງອ້ອມເຈົ້າວ່າ? ອັນເດ ພີ່ນ້ອງ ມຶງນີ້ໃຫ້ດີໆ ນ້ອງໄອເດຍເດ້ ເສື້ອຜ້າຂ້າງຫຼັງເຈົ້າເດ້ລູກ.
ສາວກຶ້ມເພິ່ນໂຊເນາະ ໂຊຝີມືເນາະ ເດ້ ເພິ່ນເປັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂມ້ໄດ້ເດ້. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນປັດຂະຫຍະ ຂະຫຍະ.
ປັດດີໆລູກເອີຍ.
ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງທີ່ສາວກຶ້ມໃຫ້ນ້ອງໄອເດຍເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ FC ເບິ່ງເນາະ ຈະໄດ້ຊິວ່າ ເອີ ເຮົາຂີ້ຕົວະບໍ່ນັ້ນນີ້. ອໍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງການຈັບໄມ້ຄັນພອຍເນາະ ກໍຄືແບບຄົນເປັນພີ່ນ້ອງ ຄົນເຮັດວຽກເປັນຫຍັງ ຖ້າເກີດວ່າເຮັດບໍ່ເປັນຈະຮູ້ເລີຍວ່ານ້ອງບໍ່ເປັນແນ່ນອນຊີ້ນະ.
ເກັບໄປໄວ້ລູກ ຖົງຢາງ.
ອັນນີ້ມີຄົນມາຫຼິ້ນນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ອັນນີ້ກໍສາວກຶ້ມໄປຖ່າຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງ.
ພໍລູກ ພໍແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນ
ຖ່າຍເພິ່ນເບິ່ງ. ປ້າ ນ້ອງໄອເດຍເກັ່ງອີ່ຫຼີເນາະ ນ້ອງໄອເດຍເກັ່ງ. ຈົບເລີຍ. ປ້າໂທ້ ນ້ອງອ້ອມຈະປັດຄືນ້ອງໄອເດຍເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
<laughs> ນ້ອງອ້ອມໄປເບິ່ງນ້ອງເນາະ ເບິ່ງຄວາມໜ້າຮັກຂອງນ້ອງ ນ້ອງເກັ່ງ. ນ້ອງໄອເດຍພໍແລ້ວລູກ ອ່ະ ມານັ່ງນຳເອື້ອຍອ້ອມ. ສາວກຶ້ມໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ດຽວມື້ໜ້າສາວກຶ້ມຊື້ແຊນວິດມາຝາກເດີ.
ໂດຍ.
ຊື້ແຊນວິດ ເອົາແຊນວິດລອງເບິ່ງເນາະ ນັ່ງລົງລູກ. ເດັກດີເດັກຂະຫຍັນເນາະ. ໂອ້ ເນາະ ບໍ່ຕຽງກະຈົບ ອີ່ຫຼີ ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍເຫຼືອນ້ອງອ້ອມ ນ້ອງໄອເດຍເບື້ອງຕົ້ນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຖືເປັນບຸນນ້ອງເນາະ. ໃຜມາຖ່າຍເຈົ້າ ຈະມີຈຳບໍ່ລູກ?
ບໍ່ຕຽງກັບບ່າວໂອລິ.
ໂອ້ ບ່າວຕຽງກັບບ່າວໂອລິ.
ໂດຍ.
ບ່າວໂອລິເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່.
ມີໃຜເຂົ້າມາຫາເຈົ້າແລ້ວມື້ນີ້?
ຈັກຄົນ ຈັກຄົນ ບັກຫຼາຍໆຄົນ.
<laughs> ບັກຫຼາຍໆຄົນໜຶ່ງ. ນ້ອງໄອເດຍເລີ່ມຊິດັງແລ້ວ ນ້ອງໄອເດຍເລີ່ມຊິດັງແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ ຊິດັງແລ້ວ ເຈົ້າຊິດັງແລ້ວ ຊິໄດ້ເປັນດາລາແລ້ວ. ເປັນບໍ່ດາລາ?
ບໍ່.
ອ້າວ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຢາກເປັນດາລາລະ?
ບໍ່ຢາກເປັນ.
ເປັນຫຍັງລູກ? ເປັນຫຍັງລູກ?
ບໍ່ຈັກ.
ອ້າວ ໃຜກໍຢາກເປັນດາລາ ໃຫ້ບອກ ເອີ ອ້ອມ ແລ້ວເປັນຊຸບເປີສະຕາເລີຍນີ້.
ເຈົ້າຢາກເປັນຄືສາວກຶ້ມນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນສາຍຊ່ວຍເຫຼືອ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍມີຄວາມຄິດ ມີຄວາມຝັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາກເປັນຢູທູບເບີບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຢາກເປັນຢູທູບເບີ. ເຈົ້າໄດ້ໃຫຍ່ກໍເປັນເລີຍລູກເອີຍນີ້ ເຈົ້າໄດ້ກໍໄດ້ເປັນເລີຍນີ້.
ເຈົ້າຮຽນໃຫ້ຈົບກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ຮ້ອງເພງເປັນຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອງເພງຍັງບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ເປັນ.
ເພິ່ນຍັງນ້ອຍ.
ແຕ່ດຽວຮ້ອງເປັນແນ່ ຮ້ອງໃຫ້ອ້ອມຟັງເບິ່ງດູ ອ້ອມເລີຍຢາກຟັງເພງເດ້.
ຮ້ອງເພງບໍ່ເປັນ.
ເຕັ້ນເປັນບໍ່?
ເຕັ້ນບໍ່ເປັນ.
ນະ ອັນຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ ອັນຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ. ເອີ ອ້ອມລາວເຕັ້ນເປັນເດ້ນະ. ເອີ ອ້ອມລາວເຕັ້ນກໍເປັນ ຮ້ອງເພງກໍມ່ວນ. ເອີ ອ້ອມ ເຈົ້າເຄີຍໄດ້ຍິນບໍ່ເພງຫຍັງ?
ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນເພງ?
ໂດຍ.
ຢາກຟັງຢູ່ບໍ່?
ຢາກຟັງ.
ເຈົ້າກໍຮ້ອງໃຫ້ກ່ອນ ຮ້ອງໃຫ້ອ້ອມຟັງກ່ອນ ອ້ອມຮ້ອງຈະຟັງຄືນ.
ຍັງຮ້ອງບໍ່ເປັນ.
ນັ້ນ.
ໄກບໍ່ໂຮງຮຽນເຈົ້າ? ບໍ່ ໂຮງຮຽນເຈົ້າໄກບໍ່?
ບໍ່.
ຢູ່ແຄມບ້ານນີ້ລູກ ໃນແຄມບ້ານ.
ໃກ້ທົ່ງນາ.
ໃກ້ທົ່ງນາ.
ໂດຍ. ໂຮງຮຽນມັດທະຍົມ ປະຖົມລູກ ນີ້ແຫຼະ ແຄມອັນທົ່ງນາແຕ່ເຮົານີ້.
ໃກ້ທົ່ງນາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເວລາໄປນ້ອງໄອເດຍໃຫ້ຍ່າງໄປບໍ່?
ໂດຍ.
ຍ່າງໄປ.
ໂດຍ. ຍັງບໍ່ມີລົດຖີບກໍຍ່າງໄປ.
ໂອ້ ບັດນີ້ພໍຕຽງຊື້ລົດຖີບໃຫ້ແລ້ວກໍຂີ່ລົດຖີບໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ລາງວັນເດັກດີເນາະ ເພິ່ນກໍເປັນບຸນເພິ່ນເນາະ. ບໍ່ຕຽງເພິ່ນມາເຫັນແລ້ວກໍຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນເບື້ອງຕົ້ນ ແລ້ວກໍຫຼາຍໆແນວໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າຢູ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ກໍຊ່ອຍມັນເພິ່ນເນາະ. ດີໃຈນຳນ້ອງໄອເດຍເນາະ ທີ່ວ່າ ມີຜູ້ໃຫຍ່ຮັກເພິ່ນ ດີໃຈບໍ່? ໃຜກໍມາຮັກມັນ.
ດີໃຈ.
ຄະແນນຜູ້ໃຫຍ່ມາສຳພາດ ມາຫາຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນນ້ອງໄອເດຍ ກໍເປັນເດັກໜ້າຮັກແບບຊີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍດູແລພໍ່ເຖົ້າ ບໍ່ໃຫ້ໄປຫຼິ້ນໄກເດີລູກເດີ ຢ້ານເດີ.
ໂດຍ.
ຢ້ານຄົນຈັບຂຶ້ນລົດໄປເລີຍເດ້. ນີ້ລະບໍ່?
ໂດຍ.
ຈະໄປຫຼິ້ນຮອດໃສແຕ່ລະມື້?
ຫຼິ້ນຮອດເຮືອນໝູ່ຢູ່ພຸ້ນ.
ແຖວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອື້ອຍອ້ອມ ລາວບໍ່ມີເວລາຮອດໄປຫຼິ້ນ ເອື້ອຍອ້ອມນະ. ນ້ອງອອນ ສັກກັບນ້ອງອອນ ນ້ອງອ້ອມເນາະ.
ໂດຍ.
7 ປີບໍ່ລູກ?
ໂດຍ.
7 ປີ ຫຼື 6 ປີນ້ອງອອນ?
7 ປີນ້ອງອອນກະ.
ໂອ້ ເຈົ້າເກີດເດືອນໃດນ້ອງໄອເດຍ?
ບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ ສ່ຳກັບນ້ອງອອນເລີຍເດ້ນີ້. ນ້ອງອອນແຂ້ວຫ້ຽນ ຍິງແຂ້ວຄືຕຸກກະຕານ້ອງອອນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ສາວກຶມບໍ່ໄດ້ຊວນເພິ່ນມາ. ນ້ອງອ້ຳຈັກປີກວ່ານ້ອງອອນ?
10 ປີນ້ອງອ້ຳ.
ໂອ້ 10 ປີ.
ໂດຍ.
ປີເນາະ ຫ່າງກັນ 3 ປີເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄົນສວຍເດ້ນີ້ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ປ້າໂທ້ ກັນນະ ອັນນັ້ນເພິ່ນກໍຄົນລະເລື່ອງເລີຍກັບນ້ອງອ້ອມ. ນ້ອງອ້ອມເປັນຜູ້ສາວແບບວ່າ
ເຮັດແຕ່ວຽກ.
ເອີ ເຮັດແຕ່ ແຕ່ຖາມແດ່ ອັນນ້ອງໄອເດຍ ສາວອ້ອມງາມບໍ່? ເອື້ອຍອ້ອມງາມບໍ່?
ງາມ.
ງາມບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນແນວໃດ?
ງາມ.
ງາມແບບໃດ ເວົ້າສູ່ຟັງດູ.
ບໍ່ຈັກ.
ອ້າວ ງາມພັດບໍ່ຈັກ.
ເວົ້າສວຍວ່າແນ່ລູກ ເວົ້າສວຍນີ້ນະ.
ງາມພັດບໍ່ຈັກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ງາມພັດບໍ່ຈັກ. ເຮັດໄດ້ຊິໄດ້ເງິນຊື້ຂະໜົມ ສະວ່າຊິເອົາເງິນຊື້ຂະໜົມໃຫ້. ຮະ?
ບໍ່ຈັກ.
ອ້າວ ນ້ອງອ້ອມລາວຊິເອົາເງິນມາໃຫ້ຊື້ຂະໜົມມື້ນີ້ເດ້. ບໍ່ຈັກວ່າຊັ້ນ. ມື້ໜ້າລະຈື່ໄປເດີນີ້ ເອື້ອຍອ້ອມເດີ.
ໂດຍ.
ມື້ໜ້າຊິພາເອື້ອຍອ້ອມມາຊື້ຂະໜົມມາຕ້ອນເຈົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ກໍດີໃຈເນາະທີ່ໄດ້ມາຫານ້ອງໄອເດຍ ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນ ກໍຖ້າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີພາກສ່ວນໃດທີ່ເຫັນຢູ່ເນາະ ເຫັນເພິ່ນ <coughs> ກໍຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຕໍ່ມາທາງຊ່ອງສາວກຶມໃຈສະຫວ່າງໄດ້ເນາະ. ຢາກໃຫ້ເຮົາຊື້ຫຍັງມາໃຫ້ເພິ່ນ ຫຼືເປັນສ່ວນຮ່ວມ ຫຼືເປັນສ່ວນໜຶ່ງກໍໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຍິນດີເນາະ ແລ້ວກໍຂອບໃຈເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນບຸນເພິ່ນທີ່ໄດ້ເຈີກັບບ່າວຕຽງເນາະ ແບບບ່າວໂອລິທີ່ພາເພິ່ນໄດ້ມາຖ່າຍຄລິບເພິ່ນ ຈົນທຸກຄົນກໍໄດ້ຮູ້ຈັກນ້ອງໄອເດຍເນາະ. ສຸດຍອດເລີຍເນາະ. ແນມໜ້າກັນ ແນມໜ້າກັນ ແນມໜ້າກັນ. ໄປລົງໄປຫາພໍ່ເຖົ້າປະ ດຽວເຮົາຊິມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ້ອງອ້ອມກັບໄອເດຍຄືກັນຢູ່ພໍ່ເຖົ້າ
ໜ້າຕາເນາະ.
ແມ່ນ ອັນພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍຕາບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຕາມົວບໍ່?
ຕາມົວເຈັບ.
ແຕ່ເຫັນສະຫຼົວສະຫຼົວບໍ່?
ເຫັນສະຫຼົວສະຫຼົວ ເຫັນຢູ່.
ໂອ້
ເຫັນລູກຫຼານນີ້ກໍເຫັນຢູ່ ໜ້າຕາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຫັນແບບມັນບໍ່ຄັກບໍ່ແນ່ນະ.
ໂອ້ ບໍ່ຄັກບໍ່ແນ່.
ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ສາວກຶມກໍຖືອາຫານເສີມບຳລຸງສາຍຕາໄປໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າເນາະ. ຖ້າສາວກຶມຂາຍກໍປະມານ 600 ບາດ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະເຈົ້າກິນເດີ.
ໂດຍ.
ກິນກ່ອນອາຫານເຊົ້າແລງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ເຈົ້າກິນກ່ອນອາຫານເຊົ້າແລງແລ້ວ ມັນຕາກໍຊິແຈ້ງໃສຂຶ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ທີ່ເຮົາຂາຍຢູ່ ເຮົາໃຫ້ເຈົ້າ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍລົບກວນເວລານ້ອງໄອເດຍດົນເຕີບແລ້ວ ມານີ້ກໍນ້ອງອ້ອມມາຫາເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ມາອັບເດດໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເຫັນ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຢາກຊ່ວຍເຫຼືອພາກສ່ວນໃດກະ ເຮົາຊິໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເຫັນນັ້ນແຫຼະ ເຮືອນເພິ່ນກໍຫຼັງນ້ອຍໆ ແບບທັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນດອກເຮືອນປວກກິນເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວກະສາວກຶ້ມກະອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ອັນນີ້ເພິ່ນບ່ອນເພິ່ນໜຶ້ງເຂົ້າເດ້ ບ່ອນນ້ອງໄອເດຍໜຶ້ງເຂົ້າ. ບ່ອນນີ້ບໍ່ນ້ອງໄອເດຍຈະໜຶ້ງເຂົ້ານະ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າຈູໄຟກໍເປັນບໍ່ລູກ?
ຈູໄຟເປັນ.
ເປັນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ເປັນ.
ປ້າ ຈູໄຟເອງກໍເປັນ.
ໂດຍ.
ມຶງດູເດັກນ້ອຍ 7 ປີຈູໄຟກໍເປັນ.
ຂີດກັບໄຟໃສ່ຖົງຢາງແລ້ວ ພໍ່ບອກແລ້ວກໍແນະນຳແລ້ວ ດັງໄດ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ບ່ອນເຈົ້ານອນຢູ່ລຸ່ມນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ນອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ມັນຂຶ້ນງ່າຍລົງງ່າຍ ມັນຕ່ຳເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າເວລາໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳນີ້ ນ້ອງໄອເດຍຈູງໄປຖ່າຍບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ຂໍໂທດ.
ກໍບໍ່ໄດ້ຈູງໄປ ໄປພໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ຈັກໜ້ອຍນະ ໄປກໍໄດ້ ພໍເຫັນຈັກໜ້ອຍ ງົມແຕ່ເທົ້າໄປແຫຼະ ຢາກໃຫ້ຄັກກໍບໍ່ຄັກແລ້ວ ໂຖແຫຼະ ບໍ່ມັນຫົກມາເລີຍກໍຊິໄດ້ຈູງ ເພາະວ່າມັນເຈັບແລ້ວມັນມົວ ໄປກາງຄືນຈູງໄດ້ ບໍ່ເຫັນ ເຖິງຂັ້ນຈູງແລ້ວໄປກາງຄືນ.
ສາວກຶ້ມກະລົບກວນເນາະ ນ້ອງໄອເດຍດົນເຕີບແລ້ວ ສາວກຶ້ມກະມີເງິນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຝາກມາຈາກເມືອງໄທເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຝາກໃຫ້ນ້ອງໄອເດຍກັບໃຫ້ນ້ອງອ້ອມເປັນຄົນມອບເນາະ. ສາວກຶ້ມກະຊິໃຫ້ນ້ອງອ້ອມເປັນຄົນມອບ ແລ້ວກະຊິໃຫ້ນ້ອງອ້ອມເອົາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ນ້ອງໄອເດຍ ເຮົາຊິໃຫ້ນ້ອງອ້ອມ ເອົາມອບເງິນໃຫ້ນ້ອງໄອເດຍກັບພໍ່ເຖົ້າໄວ້ໃຫ້ເດີ ພໍ່ເຖົ້າຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນເດີ.
ໂດຍ.
ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ ແລ້ວກະໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າເປັນຄົນເກັບກຳ ຢ່າມັນເຫ່ຍເນາະ. ອ່ະ ນ້ອງອ້ອມມອບລູກ ເອົາໄໝລູກໄອເດຍ?
ເອົາລູກ.
ຂອບໃຈເດີ.
ນ້ອງອ້ອມແນມມາລູກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ອ່ະ ນ້ອງອ້ອມ ມອບ ອັນນະ ນ້ອງໄອເດຍອວຍພອນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນີ້ລູກ ທ່ານພຸດທະບູຊາລູກເດີ.
ນົບມື.
ໂດຍ.
ອວຍພອນເນາະ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ຝາກເງິນໃຫ້ຫຼານຊ່ວຍ ອັນໃຫ້ຫຼານໃຊ້.
ຝາກເງິນມາໃຫ້ຫຼານໃຊ້.
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ຕະຫຼອດປອດໄພ.
ຕະຫຼອດປອດໄພ.
ຫາຍເຈັບຫາຍຈົນ.
ຫາຍເຈັບຫາຍຈົນ.
ຫາຍພະຍາດໂລຄາ.
ຫາຍພະຍາດໂລຄາ.
ໂດຍເນາະ ສາທຸ
ໂດຍ ສາທຸ.
ຂອບໃຈເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ອ່ະ ກະຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສາວກຶ້ມກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປ ອອກມາຈາກບ້ານນ້ອງໄອເດຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນເພິ່ນປະມານນີ້. ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊົມມາຕິດຕາມສາວກຶ້ມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຝາກພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈສາວກຶ້ມໃຈສະຫວ່າງເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆ. ຄລິບນີ້ສາວກຶ້ມກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປກ່ອນ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສາວກຶ້ມກະຊິໄດ້ລາພໍ່ພີ່ນ້ອງໄປ ກັບນ້ອງອ້ອມກະຊິໄດ້ລາໄປ. ສາວກຶ້ມກະຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງອ້ອມ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.